สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลายคนก็ถามถึงว่าผมหายหน้าหายตาไปไหนกว่าสองเดือน ไม่ได้ออกคลิป และสำหรับคนที่ติดตามผมทาง Facebook ก็ทราบดีว่าผมย้ายบ้านนะซื้อบ้านใหม่แล้วก็ต้องมาปรับปรุงบ้านให้เหมาะสมกับสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะลูกคนเล็ก น้ำหนักลดไป สี่กิโล และนี่เป็นคลิปแรกที่ออกจากบ้านหลังใหม่ เดิมคิดว่าจะไม่ออกคลิปตลอดจนถึงเดือนสิงหาคม แต่ด้วยสถานการณ์ในเมืองไทยในปัจจุบันเนี่ยหลายคนวิตกเกี่ยวกับโควิดกันเยอะมาก และผมอยากจะบอกว่าสถานการณ์นั้นมันจะเลวร้ายลงไปอีก ผมจะเอาตัวเลขมาให้ดู แล้วก็พยากรณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วง เก้าสิบ วันต่อไปนี้ รายงานของสบคเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสบคเขามีศักยภาพในการตรวจอาจจะวันหนึ่ง ห้าหมื่น หกหมื่น คน เขาไม่สามารถตรวจได้ หกสิบหก ล้านคนทุกวัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นยอดคนติดเชื้อนั้นก็คือยอดที่มาจากคนที่ได้รับการตรวจ คนที่เข้าถึงการตรวจ สมมุติว่าตรวจ หกหมื่น คนนะ แล้วเขาก็ตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อเมื่อวาน แปดพัน คน ไม่ได้หมายความว่าทั้งประเทศเมื่อวานติดเชื้อตามที่ประกาศ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นยอดจำนวนผู้ติดเชื้อนั้นมันมากกว่าที่รายงานมาก ผมก็เสนอว่าควรจะคำนวณจำนวนผู้ติดเชื้อจากจำนวนผู้เสียชีวิต จากสถิตินะในตอนที่เรามีเชื้อจากอู่ฮั่น แล้วก็ระบบสาธารณสุขยุกยาเต็มพิกัด มีอัตราการตายแค่ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าติดเชื้อ สามร้อยแปดสิบ คนก็ตายหนึ่งคน แต่ปัจจุบันนั้น ระบบสาธารณสุขเริ่มใกล้จะเต็ม ยุกยาก็ไม่ค่อยจะพอ โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ รวมถึงเชื้อใหม่ที่เข้ามา อัตราการตายมันก็สูงขึ้น ประมาณว่า ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าติดเชื้อ สามร้อย คน ตายซะหนึ่งคน แล้วก็ไม่แน่ในอนาคต ไออัตราการตายนี่มันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ ถ้าเกิดเตียงมันไม่พอ แต่ผมยังไม่อยากพูดถึง ในปัจจุบันก็ตีซะว่าติดเชื้อ สามร้อย คนตายหนึ่งคน คือยอดคนตายเนี่ยมันเป็นยอดที่โกหกได้ยาก คูณ สามร้อย เข้าไป สองหมื่นสี่พัน ก็คือ จำนวนผู้ติดเชื้อเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว และกราฟที่ทำให้ผมตกใจมากจนต้องออกคลิปก็คือกราฟนี้ ซึ่งนำเสนอโดยคุณหมออนุตร จิตตินันท์ ตัวเลขผู้เสียชีวิต ผู้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจและก็อาการหนักนั้นมันเป็นตัวเลขที่ โกหกกันไม่ได้หรือโกหกได้ยาก มันเป็นตัวเลขที่ตรงไปตรงมามากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ และเมื่อ ยี่สิบสาม วันก่อน จำนวนรวมของสามแบบนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน ขึ้นมาถึง สามพันสามร้อย คน ภายใน ยี่สิบสาม วันขึ้นเท่าตัว ไอเนี่ยมันน่าเป็นห่วง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเวลาผ่านไป เก้าสิบสอง วัน มันก็สามารถขึ้นได้เท่าตัว สี่ ครั้งถูกไหมครับ หรือ สอง ยกกำลังสี่ เท่ากับ สิบหก เท่า และนี่คือความน่ากลัวของ กราฟที่เรียกว่า exponential มันเพิ่มเป็นทวีคูณ มันเหมือนกับอัตราดอกเบี้ยทบต้น และถ้าเกิดมันเป็นทวีคูณแบบนี้จนไปถึงวันที่ แปด ตุลาคม สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนที่มีอาการหนัก รวมกันจะมากถึง ห้าหมื่นสองพัน คน แล้วก็จะมีผู้เสียชีวิต คุณจะได้เห็นตัวเลขระดับ สามร้อยห้าสิบ คนต่อวัน ขณะที่ผู้ติดเชื้อ ที่แท้จริง จะปาเข้าไปวันละแสน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้คนไทย หวาดกลัวมากที่สุด คือความจนและหนี้สิน มากกว่าโควิดซะอีก หนี้สินทำให้คนฆ่าตัวตาย ไม่น้อยไปกว่าโควิด สิบเก้า การล็อกดาวน์นั้นจะทำให้คนฆ่าตัวตาย ผมอยากจะบอกว่ามันหมดเวลาแล้วสำหรับการล็อกดาวน์ คนไทยมีเงินเก็บแค่หกเดือนเท่านั้นเอง แล้วเวลามันผ่านมาร่วมปีครึ่ง อย่าว่าแต่เงินเก็บเลย หนี้สินเนี่ยกู้ยืมก็เต็มพิกัดแล้ว มันไม่สามารถที่จะล็อกดาวน์มากไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เราต้องป้องกันและอยู่กับมันให้ได้ และอยู่กับมันจนกระทั่งคุณได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง ก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา และจะต้องไม่ลืมว่าคุณต้องได้รับสองเข็มด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้รับเข็มแรกแล้วหยิ่งผยอง ต้องสองเข็ม และเพื่อนในจังหวัดในหมู่บ้านของคุณ จะต้องได้รับไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะเริ่มเปิดหน้ากากได้ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือต้องป้องกันตนเอง รักษาสุขภาพ จนกว่าจะได้รับวัคซีน mRNA สองเข็ม ซึ่งคาดว่าคุณจะได้รับในปีหน้า พูดง่ายๆว่าอย่าประมาท ขณะเดียวกันก็ต้องทำมาหากิน อย่ายอมแพ้ ผมอยากทบทวนสิ่งที่ผมเคยค้นคว้าและให้ไว้ เรื่องของการเพิ่มภูมิต้านทานโควิด อันแรกก็คือกินนอนให้ตรงเวลา นอนให้เต็มอิ่ม เหตุที่ต้องกินให้ตรงเวลา เพราะว่าการกินตรงเวลานั้นจะทำให้คุณนอนตรงเวลา และก็การนอนตรงเวลานั้นจะทำให้คุณนอนเต็มอิ่ม อันที่สอง เพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกาย อาจจะเป็นการตากแดดหรือว่ากินปลา อาหารที่มีวิตามินดีสูง เน้นผักสดผลไม้กินให้หลากหลายรวมถึงไขมันตามธรรมชาติและเครื่องเทศ ซึ่งของไทยมีเยอะ อย่ากินอาหารที่ปรุงสุกเกินไป โดยเฉพาะของทอดเนี่ยควรหลีกเลี่ยง ของผัดไฟแรงควรหลีกเลี่ยง เลี่ยงอาหารฟาสต์ฟู้ด พวกขนมถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหลายแหล่ รวมถึงอาหารที่น้ำตาลสูงและเกลือสูง อันที่หก ง่ายมาก ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ อันที่เจ็ด โปรไบโอติก หรือแบคทีเรียที่ช่วยย่อยในลำไส้ ของไทยเนี่ยก็คือข้าวหมาก โยเกิร์ต คิมจิ หรือนมเปรี้ยว แต่ว่านมเปรี้ยวของไทยนั้นน้ำตาลสูง อันนี้ก็ต้องเตือนกันเอาไว้นะ อันที่แปด ออกกำลังกายวันละยี่สิบนาที เอาให้เหงื่อออกนะ ไม่จำเป็นต้องหักโหม แต่ขอให้ออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็ข้อที่เก้า สำหรับคนที่สูบบุหรี่และดื่มเหล้าเนี่ย คุณควรจะลดให้มากที่สุด เลิกได้ก็ต้องเลิก เพราะบุหรี่นั้นมันทำลายปอด มันเหมือนโควิดเลย แล้วมันเป็นสาเหตุของมะเร็งด้วย เหล้าทำให้คุณประมาท ทำให้ภูมิต้านทานของคุณต่ำ เอาละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นห่วง ผมไม่ได้เป็นอะไร ฉีดวัคซีนครบ โมเดอร์นาสองเข็ม เข็มที่สองก็สองสัปดาห์ก่อน แล้วก็ทุกคนในครอบครัวก็ฉีดครบหมดแล้วนะ เด็กๆในแคนาดาก็ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ ส่วนผู้ใหญ่ก็ได้รับโมเดอร์นา ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ